นิยายรักเรื่องซาตานซ่อนรักโดย Anutta ตอนที่สอง เสียงวิทยุสื่อสารดังขึ้นอย่างเร่งรีบ อีกเพียงแค่ไม่กี่นาทีงานสัมมนาก็จะเริ่มแล้ว แต่ดูเหมือนเครื่องเสียงจะมีปัญหา ปัญญพรกำลังจะเดินออกมาจากห้องนั้นเพื่อมาที่ห้องประชุมเล็ก กลับต้องเดินเลี้ยวกลับไปที่ห้องสัมมนาอีกครั้งหนึ่ง เพื่อกลับไปดูสถานการณ์ เดินผ่านมุมของร้านอาหารของโรงแรม วีรดลเห็นเธอเข้าพอดี ร่างบางในชุดสูทพอดีตัวของเธอ กระโปรงสั้นครึ่งน่องกับเรียวขายาว รองเท้าส้นสูงกำมะหยี่ ในมือของเธอยังถือวิทยุสื่อสารแนบหูฟัง ดูเหมือนจะมีเรื่องอะไรบางอย่าง เธอมีผมยาวเกือบถึงสะโพก เธอรวบเอาไว้เป็นหางม้า ผมตรงสวยง่ายๆ อวดใบหน้าผุดผ่องงดงาม เขาเบะปากเหยียดเมื่อเธอยิ้มให้พนักงานชายที่หยุดยืนยกมือไหว้เธอ รอยยิ้มหวานๆนั่นคงทำให้ คงทำบ่อยๆเพื่อหว่านเสน่ห์ ใครๆถึงได้หลงใหลเธอนัก ขนาดว่าเธอเดินไปไกลแล้ว ไอ้หมอนั่นยังมองตามเธอแล้วยิ้มอยู่เลย ยิ่งมองไปรอบๆ คนที่มาทานอาหารบุฟเฟ่ต์บางคนยังมองตามเธอไปอีกด้วย ยังไม่หายโกรธเปิ้ลเขาอีกหรือ เธอหันมามองพี่ เขาหันมามองพี่สาวที่มองพฤติกรรมของเขา เขายักไหล่ยกยิ้มมุมปากอย่างไม่ยี่หระ ผมไม่ได้โกรธแต่เกลียด คำพูดง่ายๆสั้นๆ แถมยังยิ้มหวานๆ หน้าตบ พี่สาวถอนหายใจ ส่ายหน้า เขาไปทำอะไรให้ เขาเหนื่อยมากนะ อีกอย่าง แกก็ต้องเรียนรู้งานจากเขา เขาคงอยู่สอนเราสอนแกได้ไม่นาน เดี๋ยวเขาก็ต้องไปเรียนแล้ว เขายังคงเบะปาก ขัดกับใบหน้าหล่อเหลาคมเข้ม หาผัวรวยๆได้ก็ไม่ต้องมาลำบากทำงานแล้ว หุ่นขนาดนั้นคงหาเสี่ยแก่ๆรวยๆได้ไม่ยากหรอก วรดาส่ายหน้าอย่างอ่อนใจ พลางพ่นลมออกจากจมูก นี่น้องชายมีความคิดแย่ๆแบบนี้ นึกเป็นห่วงปัญญาพรที่ต้องมาทนกับน้องชายของเธอเสียแล้ว เขาเพิ่งจะยิ เขาเพิ่งจะสามสิบ แถมยังโสด เขาคงหาคนที่ดีกว่าแกได้อยู่แล้วตาดล แต่ต้องมาทนอยู่กับแกที่ยังคุกคามเขาไม่เลิก เปลี่ยนความคิดได้แล้ว เลิกเอาความคิดเด็กๆมาทำทุกอย่างแย่ลงแบบนี้นะตาดล วรดาบอกอย่างอ่อนใจ เพราะเจ้าน้องชายยังคงทำท่าไม่ยี่ระ เหมือนฟังเสียงลมที่ผ่านหู พูดไปเถอะ นี่คงยั่วซะพ่อหัวใจวายตายละสิ จะมารู้สึกผิดสำนึกก็คงไม่ทันแล้วตอนนี้ บอกไว้ก่อนนะ ผมไม่ใจอ่อนหรอก ไม่ต้องมาสอนผมด้วย จะไปก็ไปเลย วรดาใจหายวาบ นี่เขาเป็นทหารจะมาทำงานโรงแรมที่ตัวเองไม่เคยดูแล งานต่างระบบขืนเป็นอย่างนี้พนักงานที่ไหนจะทนไหว กับระบบของเขากันล่ะ ตาดล ว-วรดามีสีหน้าไม่สู้ดี ใจเย็นๆหน่อยได้ไหม แกก็รู้ว่าแกต้องพึ่งเยเปิ้ล แกอยากให้สิ่งที่พ่อตั้งใจสร้างมาให้แกมันไม่เหลืออะไรไว้เลยหรือไง เขาถอนหายใจยังคงเบะปากใส่พี่สาว เขาก็รู้ตัวอยู่หรอกว่าต้องพึ่งพาคนตัวเล็กที่เขาเกลียด แต่ทิฐิที่เขามีมันทำให้เขาพูดออกไปอย่างนั้น อีกอย่างนิสัยปากหมาที่เคยกระทบกระเทียบเธอมาโดยตลอดมันเลิกไม่ได้ง่ายๆเสียด้วยสิ ทนายอภิชาติมารอพบอยู่แล้วตั้งแต่ก่อนสิบโมงเช้า แต่ประชุมเริ่มสิบโมง ซึ่งเวลายังไม่เริ่ม จนถึงเวลา ปัญญพรยังมาไม่ถึง วรดากระซิบบอกพนักงานที่นำกาแฟเข้ามาเสิร์ฟ เพื่อตามตัวหญิงสาว ขณะที่วีรดลส่งเสียงชิ พร้อมเหยียดปากนึกกร่นด่าในใจกับคนที่ไม่รักษาซึ่งเวลา ก็แน่ละ เขาเป็นทหาร เขาย่อมรักษาเวลาเป็นอย่างดี อีกอย่างจิตใจของเขาก็เป็นปรปักษ์กับปัญญพรเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว สิบโมงห้านาทีปัญญพรมาถึงพร้อมเสียงหอบหายใจ เนื่องจากเครื่องเสียงที่มีปัญหา ซึ่งตอนนี้ก็คงยังมีปัญหาอยู่ แต่พอจะแก้ไขให้ใช้งานได้ แต่ยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นัก เธอยกมือไหว้ทนายอภิชาติ ซึ่งท่านก็ยิ้มรับและรับไหว้เธอเป็นอย่างดีและสุภาพ เพราะเคยเจอกันมาก่อน ขณะที่เธอหันไปไหว้วรดา ซึ่งก็รับไหว้เธออย่างดีเช่นกัน ขอโทษที่มาช้าค่ะ พอดีเครื่องเสียง มาช้าหรือยังหาข้อแก้ตัว ไม่ได้เรื่อง เสียงตำหนิจากคนหน้าเข้ม เขาพ่นลมออกจากจมูกส่ายหน้าอย่างระอาใจ ในขณะที่ปัญญพรหน้าเสีย เธอจึงเงียบแล้วนั่งลงขณะที่วรดาและทนายอภิชาติต่างมองหน้ากันและกันไปมา และแล้ววรดาจึงรีบพูดตัดบทขึ้นมา เอาละเอาละคุณอภิชาติ เปิดอ่านพินัยกรรมเลยดีกว่าค่ะ เราจะได้ไปดูเครื่องเสียงต่อจากนั้นนะคะ วรดาบีบมือเธอเพื่อปลอบใจขณะที่คุณอภิชาติแจกจ่ายรายการทรัพย์สินของวีรศักดิ์ทุกคนรับทราบและเธอก็รับทราบเรื่องที่ท่านวีรศักดิ์จะให้เงินเธอจำนวนห้าแสนบาทเพื่อให้เธอเรียนต่อโท ในสาขาการโรงแรมและธุรกิจถึงแม้ว่าวีรดลจะรู้อยู่แล้วว่าเธอจะได้รับเงินส่วนนั้นแต่ก็อดไม่ได้ที่จะเบะปากใส่เธอ เธอเห็นสิ่งที่เขาทำและเธอก็อดที่จะรู้สึกไม่ดีไม่ได้จนการเปิดพินัยกรรมจบลงเธอร่ำลาวรดาก่อนจะรีบไปที่ห้องสัมมนาและพบว่าเครื่องเสียงพอจะซ่อมให้ใช้การได้อย่างค่อนข้างปกติ วรดากอดแขนน้องชายขณะเดินอุ้ยอ้ายไปที่ลิฟต์ก่อนจะค้นกระเป๋าหยิบคีย์การ์ดและกุญแจออกมา ห้องคุณพ่ออยู่นี่นะวรดาไขกุญแจแล้วแตะคีย์การ์ดให้เขากุญแจสำรองอีกชุดอยู่ที่เปิ้ลนะส่วนชุดนี้ต้องเก็บไว้ให้ดีเพราะมันสามารถเข้าได้ทุกห้องในโรงแรมเขามองดูห้องของบิดาเมื่อประตูเปิดออกเขาเห็นรูปของพ่อที่ถ่ายคู่กับเขาและพี่สาวในช่วงนั้นเขาจำได้ดีเขาอายุได้สิบเจ็ดปีก่อนที่เขาจะเห็นข้าวของของบิดาของเขาบางส่วนใส่กล่องเอาไว้เพื่อรอรับบริจาคส่วนจำพวกเสื้อผ้าเครื่องใช้ที่พอจะบริจาคได้เขาถอนหายใจนิดๆรู้สึกไม่ค่อยผูกพันกับพ่อเท่าที่ควรจึงไม่ค่อยใส่ใจมากนักห้องโน้นเป็นห้องของเยเปิ้ลเขาพักอยู่วรดาชี้มือไปห้องตรงข้ามเพราะคงไปอยู่ไกลมากไม่ได้วันๆเขาได้นอนน้อยคุณพ่อก็เลยให้พักที่นี่เขาพ่นลมออกจากจมูกแบบเหยียดๆอยู่ใกล้แบบนี้คงยั่วพ่อของเขาได้ไม่ยากนักดีอยู่ใกล้ก็ดีจะหาเรื่องซะให้อยู่ไม่ได้ไปเลยเขาจะทวงทุกอย่างที่เป็นของเขาคืนเห็นใบหน้าสวยๆหมดจดแบบเธอจิตใจคงร้ายกาจเหมือนแม่ของเธอนั่นแหละเขาเบะปากอีกครั้งก่อนจะยกกระเป๋าของพี่สาวออกมาส่งเพราะวรดาจะต้องกลับเลยพอมาถึงรถวรดาก็อดไม่ได้ที่จะเป็นห่วงเธอจ้องสบตาน้องชายอีกครั้งก่อนจะบอก อย่าไปแค้นเคืองเปิ้ลเขาเลย เขาเป็นคนดี คอยดูแลพ่อตอนแกไม่อยู่ ดูแลโรงแรมแทนแก แกก็ใจเย็นๆกับเขาหน่อย คอยเรียนรู้งานจากเขาเข้าใจไหมตาดล เขาถอนหายใจ แสร้งทำเป็นพยักหน้า แค่ให้พี่สาววางใจก่อนจะนิ่งเฉย เปิ้ลเป็นคนดีนะ ไม่ใช่อะไรอะไรแบบที่แกแกคิดไปเองหรอก อยู่ๆดูไปก็รู้ ดูจากพนักงานเราก็ได้ ให้ความเคารพยายเปิ้ลทุกคนไม่ต่างจากพ่อเลย เขาเลิกคิ้วก้มหน้า แทนที่จะตอบพี่สาว ครับ ผมรู้แล้วครับพี่ดาว ไปได้แล้ว เดี๋ยวไม่ทันขึ้นเครื่องหรอก วรดาค้อนเขาประหลักประเหลือก ก่อนจะค่อยๆก้าวขึ้นรถ วีรดลยิ้มรับ แตะท้องนูนๆของพี่สาวเพื่อทักทายหลานชาย ก่อนจะบอกให้คนขับรถออกรถ ปัญญพรยืนมองดูช่างที่พยายามซ่อมเครื่องเสียงขณะที่คณะของสัมมนาไปรับประทานอาหารกลางวัน ซึ่งมีหัวหน้าช่างคอย คอยเทสเครื่องอยู่ใกล้ๆ ทุกคนเงียบเมื่อวีรดลเข้ามายืนมองอยู่ใกล้ๆ ขณะที่ปัญญพรยังคงยืนมองช่างอย่างสนใจ เป็นไงบ้าง เขาถาม ทุกคนรีบยกมือไหว้ ขณะที่เธอสะดุ้งเพราะเขาพูดอยู่แค่ใกล้ๆของใกล้ๆเธอนี่เอง เธอหันไปมองเขานิดๆ ก่อนที่เธอจะบอกให้ช่าง ช่วยอธิบายให้เขาฟัง เพราะเธอเองก็ใช้ศัพท์ช่างไม่เก่งนัก แค่พอให้รู้ว่าอะไรเป็นอะไร เขารับฟังปัญหาทำให้เธอเลือกที่จะไปดู ทางห้องจัดเลี้ยงที่กำลังเตรียมอาหารให้คณะสัมมนา เขามองค้อนเธอที่เดินหนีเขาไปดื้อๆ เธอเก็บวิทยุสื่อสารใส่กระเป๋าสูท ก่อนจะช่วยเด็กเสิร์ฟเติมน้ำให้ลูกค้าที่นั่งอยู่จนเต็มลานกว้างของห้องจัดเลี้ยง เห็นได้ชัดว่าคนไม่พอ แต่พอเธอวิทยุเรียกคนออกมาช่วย งานก็เบาลง เชอรี่ยิ้มให้เธอที่กำลังเติมน้ำใส่โบ บอสท่าทางดุจังนะพี่เปิ้ล เธอถอนหายใจนิดๆ เขาคงดุแค่กับเธอเท่านั้นแหละ แต่คนอื่นคงไม่ใช่ จบแล้วนะคะ ซาตานซ่อนรัก ตอนที่สอง ขอบคุณที่รับฟัง ขอบคุณที่ติดตาม ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ อย่าลืมกดกระดิ่ง และเป็นกำลังใจให้ตาด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ